พระเครื่องคือมิจฉาทิฏฐิหรือเปล่ามันอยู่ที่ว่าเอาไปใช้เพื่ออะไร มันอยู่ที่ว่าคุณเห็นพระเครื่องเป็นอะไร พระเครื่องเป็นพุทธคุณก็ได้ เป็นไสยศาสตร์ก็ได้ เป็นสัมมาทิฏฐิก็ได้เป็นมิจฉาทิฏฐิก็ได้มันอยู่ที่ว่าคุณมองพระเครื่องยังไง มันไม่ใช่แค่เฉพาะตัวพระเครื่องแล้วจะบอกได้เลยว่ามันมิจฉาทิฏฐิหรือเปล่า คุณเห็นพระเครื่องเป็นอะไรถ้าคุณเห็นพระเครื่องว่าเป็นพุทธคุณเป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้าคุณมีพระเครื่องแล้วคุณได้พุทธานุสติ เป็นตัวช่วยห้ามปรามจิตใจคุณให้คุณใฝ่ดี บางคนห้อยหลวงพ่อนั่นหลวงพ่อนี่แล้วลึกถึงสังฆคุณพระเกจิที่ตัวเองเคารพนับถือเป็นครูบาอาจารย์มีพระเครื่องแล้วอยู่ในศีลในธรรม ไม่ออกนอกแนวนี้ ก็ถือว่าเป็นสัมมาทิฏฐิ คุณมีพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณมันไม่ใช่เรื่องผิดนะแต่ถ้าคุณห้อยพระเครื่องแล้ว ห้อยพระเครื่องแล้วคิดว่าอันนี้เมตตามหานิยมอันนี้ขุนแผนห้อยแล้วเดี๋ยวได้ผู้หญิงเยอะมึงก็พามึงไปผิดศีลข้อที่3บางคนห้อยพระเต็มคอนั่งโก๊งเหล้ากับเพื่อนผิดศีลข้อ5บางคนห้อยพระเต็มคอเบียดเบียนทำร้ายคนอื่นเป็นมาเฟีย อันนี้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ฮะมันมองได้จะให้ไปแบบตัดสินเลยว่าแค่เฉพาะตัวพระเครื่องเป็นสัมมาทิฏฐิหรือมิจฉาทิฏฐิไม่ได้ค่ะมันอยู่ที่ว่าคุณใช้ ไอ้ตัว วัตถุเนี่ยทำอะไรเพื่ออะไรและมองยังไง มองยังไง ถ้ามองตามหลักพุทธไม่ออกหลักพุทธก็เป็นสัมมาทิฏฐิ มีไว้เพื่อเจริญสัมมาทิฏฐิแต่ถ้ามีแล้วมองผิดเห็นผิด มันก็ส่งเสริมมิจฉาทิฏฐิคุณอยากมีพระห้อยคอไว้เพื่อเป็นสัมมาทิฏฐิหรือเป็นมิจฉาทิฏฐิคุณก็เลือกเอา คุณก็เลือกเอา มันเลือกได้นะ บางคนห้อยพระเต็มรถอย่างเงี้ยมึงจะไปแหกโค้งชนคนตาย เพราะว่ามันประมาท มันคิดว่ามีหลวงพ่ออยู่หน้ารถแล้วมันจะเหยียบเท่าไหร่ก็ได้หลวงพ่อคูณเคยบอกว่ามันมีคนหนึ่งนะเอาหลวงพ่อคูณไปไว้หน้ารถแล้วมันก็ขับรถไปชนแล้วมันก็ไปวัดมันไปถามหลวงพ่อว่าหลวงพ่อทำไมหนูเอาหลวงพ่อไว้หน้ารถแล้วหนูประสบอุบัติเหตุหลวงพ่อถามมึงเหยียบเท่าไหร่120หลวงพ่อบอกกูกระโดดลงแต่80แล้วมึงจะมา120อะไร ก็มึงขับรถเร็ว อย่างนี้สัมมาทิฏฐิหรือเปล่าล่ะ อย่างนี้สัมมาทิฏฐิเหรอ ฮะ บางคนบอกว่าห้อยพระแล้วจะไปข้ามราวตากผ้าข้ามอะไรไม่ได้พระเสื่อมพระเสื่อมไม่เสื่อมอยู่ที่ตัวมึงค่ะ อยู่ที่ตัวเธอค่ะเนี่ยอ่ะ พูดแบบสัมมาวาจาเดี๋ยวมีคนบอกว่าแพรรี่รู้จักสัมมาวาจาไหมอ่ะสัมมาวาจาค่ะ บางคนบอกว่าพระเสื่อมแล้วเนี่ยโอ้ยถ้าฉันไปลอดราวตากผ้ามาพุทธคุณไม่อยู่แล้วพุทธคุณหายหมดพุทธคุณอยู่ไม่อยู่อยู่ที่ตัวคุณ ประพฤติตัวยังไงพระจะอยู่กับคุณเหมือนที่ดิฉันพูดอะ พระจะอยู่กับคุณไม่อยู่กับคุณอยู่ที่คุณใจพระหรือเปล่า ใจพระสำคัญกว่าแขวนพระ คนมีใจพระไปอยู่ที่ไหนพระก็อยู่ด้วยตลอดต่อให้ไม่แขวนพระแต่มีใจพระอยู่ที่ไหนพระก็อยู่ด้วยค่ะพระก็ช่วยเหลือ แขวนพระแต่ใจมารนะพระจะช่วยไหม แขวนพระแต่ใจมาร พระไม่อยู่ด้วยหรอกพระท่านอยู่กับสิ่งดีๆ พระพุทธเจ้าท่านไปแต่สถานที่ดีๆไปที่ไหน บำเพ็ญประโยชน์ที่นั่นช่วยเหลือเวไนยสัตว์สั่งสอนปลดเปลื้องคนจากความทุกข์ แต่คนบางคนแขวนพระไปแต่ในที่ที่ไม่ดีไปแหล่งอบายมุขเนี่ยใครจะช่วยมึง แขวนพระไปปั่นสล็อตพระก็ไม่ช่วยให้มึงได้เงินจากการปั่นสล็อตค่ะ พระจะหยุมหัวมึง นะ บางคนแม่ก่อนจะปั่นสล็อตภาวนาใหญ่งวดช่วยด้วยนะหลวงพ่อ ขอให้คืนนี้เฮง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 นะหลวงพ่อหลวงพ่อก็ไม่อยู่กับมึงหรอกมึงอยู่กับอบายมุขเขาจะอยู่ยังไง แขวนพระไปกินเหล้าเมายาแล้วไปทะเลาะกับเขาต่อยตีกับเขาหลวงพ่อไม่ช่วยมึงต่อยด้วยนะ หลวงพ่อท่านรออยู่ข้างนอกโยมอาตมาเข้ามาด้วยไม่ได้นะเพราะว่านี่มันคือสถานบันเทิงอาบอบนวดนะเนี่ยมันบาร์โฮสอาตมาขอรออยู่ข้างนอกนะ โยมเข้าไปสนุกให้เต็มที่นะออกมาเดี๋ยวว่ากันนะโยมนะไปสนุกให้เต็มที่เลย สักพักไปเข้าไปข้างในไปทะเลาะกับเขาโดนเขาตีหัวลากกาดลากออกมา หลวงพ่อไม่ช่วยเลยใส่อุตส่าห์ให้ใส่หลวงพ่อมา หลวงพ่อจะช่วยได้ไงหลวงพ่อก็ไม่ช่วยคนเลว หลวงพ่อก็ช่วยคนดี ลองแขวนพระแล้วไปทำมาหากินสุจริตดิทำมาค้าขาย ประกอบสัมมาชีพยิ่งแต่จะรวยยิ่งแต่จะเจริญ เพราะว่าแขวนพระและพระนำไปสู่ทางที่ดีจิตใจดีคิดดี มีพระเครื่องมีพุทธคุณ มีสังฆคุณหลวงพ่อนั้นหลวงพ่อนี้นับถือโอ้ยมีหลวงพ่ออยู่แล้วไม่กล้าทำอะไรที่ไม่ดีแล้ว เพราะว่ามีหลวงพ่อเตือนใจแล้วเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อจะเอาแบบอย่างหลวงพ่อมาเพราะว่าหลวงพ่ออยู่หลวงพ่อก็ทำแต่ประโยชน์สอนแต่สิ่งที่เป็นธรรมะสิ่งดีๆ แขวนหลวงพ่อแล้วไปทำมาค้าขายก็ไม่เอาเปรียบใครไม่เอาเปรียบกลัวหลวงพ่อเห็นเดี๋ยวหลวงพ่อเห็นหลวงพ่อจะตำหนิ เดี๋ยวจะเสียชื่อว่าเนี่ยเราเป็นศิษย์หลวงปู่นี้หลวงพ่อนี้ ไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีไม่กล้าทำสิ่งที่ไม่ดีกลัวจะแบบ เดือดร้อนไปถึงหลวงพ่อเสียหายไปถึงหลวงพ่อหรือห้อย พระเครื่องโอ้เดี๋ยวไม่ได้เราเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าแล้วทำอันนู้นทำอันนี้ไม่ดีเดี๋ยวเสียหายไปถึงพระที่แขวนไม่ทำ เนี่ย ทำแต่สิ่งดีๆเจริญสัมมาทิฏฐิ แบบนี้สัมมาทิฏฐิ เห็นปะล่ะมันอยู่ที่คุณจะเลือก มันอยู่ที่คุณจะเลือก นะคะ